ในที่สุด คุณลุงวีระก็ตอบตกลงที่จะไปทำงานที่ร้านคาเฟ่คนอกหักเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ วันแรกของการทำงานที่ร้าน คุณลุงวีระรู้สึกอึดอัดอย่างบอกไม่ถูก เขาไม่เคยทำงานแบบนี้มาก่อน ป้านวลจันทร์มอบหมายหน้าที่ง่าย ๆ ให้เขาทำ เช่น เช็ดโต๊ะ เก็บแก้ว และรดน้ำต้นไม้ ซึ่งเป็นงานที่เขาไม่คุ้นเคยเลย แต่ป้านวลจันทร์ก็ยังคงยิ้มและให้กำลังใจเขาอยู่เสมอ ตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา คุณลุงวีระได้พบเจอกับลูกค้ามากมาย แต่ละคนล้วนมีเรื่องราวความรักที่ไม่สมหวังแตกต่างกันไป มีทั้งลูกค้าหนุ่มสาวที่กำลังจะเลิกรากัน คู่รักสูงอายุที่ทะเลาะกันเรื่องเล็กๆ น้อยๆ และลูกค้าที่เข้ามานั่งอ่านหนังสือเงียบๆ เพราะเพิ่งอกหัก คุณลุงวีระได้เรียนรู้ว่า กาแฟแต่ละแก้วของป้านวลจันทร์นั้น มีเรื่องราว ไม่ใช่แค่รสชาติ แต่คือความตั้งใจและหัวใจที่ป้านวลจันทร์ใส่ลงไป เพื่อเยียวยาจิตใจของลูกค้าทุกคน ในวันสุดท้ายของการทำงานป้านวลจันทร์เดินมาหาคุณลุงวีระ และยื่นกาแฟแก้วหนึ่งให้ นี่คือลาเต้สมหวังแก้วแรกของร้านนะคะ เธอยิ้มและกล่าว หวังว่าคุณจะชอบ คุณลุงวีระจิบกาแฟอย่างช้าๆ รสชาติของกาแฟแก้วนี้ไม่ได้ขมเหมือนอเมริกาโน่ปลอบใจ แก้วแรกที่เขาเคยดื่ม แต่กลับมีรสชาติหวานละมุน อบอุ่นไปถึงหัวใจ เขาเงยหน้าขึ้นมองป้านวลจันทร์แล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ ขอบคุณนะนวลจันทร์ นี่คือรสชาติกาแฟที่ดีที่สุดที่ผมเคยดื่มมาเลย ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ร้านคาเฟ่คนอกหัก ก็ได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นคาเฟ่สมหวัง และมีคุณคงวีระเข้ามาเป็นหุ้นส่วนในการดูแลร้าน คุณลุงวีระไม่ได้เป็นแค่นักวิจารณ์ที่วิจารณ์รสชาติอาหารอีกต่อไป แต่เขาได้เรียนรู้ที่จะปรุงรสชาติกาแฟด้วยหัวใจ พร้อมกับได้เรียนรู้ความหมายของความรัก ที่แม้จะเริ่มต้นจากความไม่เข้าใจ แต่ก็จบลงด้วยความสมหวังและความอบอุ่นในที่สุด ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะครับ